สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อเลยครับเช้าวันนี้ผมจะมาอัปเดตงานวัตถุมงคลของ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นมีดตัดหวายนะสายอุตรดิตถ์ แต่ก็จะมีเหล็กน้ำพีมาเกี่ยวข้องด้วยนะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นที่รู้กันว่างานตัดหวายปิดทองฝังลูกนิมิตที่เป็นงานเหล็กน้ำพีเนี่ยพุทธคุณค่อนข้างสูง นะเดี๋ยวจะนำเสนอให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานหลายท่านน่าจะเห็นคลิปวิดีโอสั้นแล้วนะครับ ผมเปิดด้วยเล่มนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับจะเป็น งานช่างก็คือลุงปอย นะลุงปอยก็อยู่ที่ทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมได้มีการทำมีดชุดนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทางวัดหนองย่ารำ นะหนองย่ารำ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เอาเข้าร่วมพิธีการปลุกเสกใหญ่นะทางวัดก็ได้มา จ้างให้ลุงนะเอาทำลุงปอยทำพอทำขึ้นมาเสร็จปั๊บเนี่ยก็เข้าร่วมพิธีใหญ่เพราะฉะนั้นในชุดมีด วันนี้จะผ่านพิธีใหญ่ นะ ผ่านพิธีใหญ่ ในเนี่ยชุดนี้น่าจะมีสิบเล่มที่เข้าพิธีใหญ่แล้วก็จะมีราคาที่เบากว่าอันนั้นจะเป็นแค่การเบิกเนตรนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชม ในงานด้านหน้านี้นะครับผมจะ จัด จำหน่ายนะหรือว่าปล่อยเช่าบูชาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งไซส์ปกติทั่วไปเนี่ยผมเคยปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับรุ่นนี้เข้าพิธีใหญ่แล้วผมก็ไปได้ไปได้จากทางวัดต่ออีกทีนึงเพราะฉะนั้นก็จะราคาสูงหน่อยนะฮะคุณผู้ชม นะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อหนึ่งชุดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้เป็น ผ้าสามสีแบบนี้ไปด้วยนะทุกชุดเลยครับของวันนี้ แล้วก็จะเป็น สายสิญจน์ที่ใช้ในงานนะปิดทองฝังลูกนิมิตเนาะก็เป็นมงคลนะครับแต่ผมแจกไปให้ นะติดไปให้ผมได้มาแบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปถ้าเป็นงานแบ่งปันกำไรจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ถ้าเป็นชุดใหญ่เมื่อคืนก็มีพี่ปิดไปแล้วนะเป็นฐานมังกรนะครับนะกับฐานพญานาคเดี๋ยวผมมาเอามาให้ดูนะครับอ่ะเริ่มตรงนี้ก่อนแล้วกัน ในส่วนของฐานบัวนะครับตรงนี้ฐานบัวให้ดูฐานบัวก่อนนะ คือฐานบัวเนี่ยจะมีการลงสีเป็นมันปูแล้วก็บริเวณด้านหน้าจะเป็นสีทอง มีน้ำหนักนะครับ ฐานตรงนี้เนี่ยก็หล่อขึ้นมาแล้วก็ผสมแร่เหล็กน้ำพีเหมือนกัน ในชุดนี้นะครับมีการผสมแร่เหล็กน้ำพีในตั้งแต่มีดและยันฐานเลยนะครับผมนะเหล็กน้ำพี นะกับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะที่มีการเขียนขึ้นมาแล้วก็ปั๊มลงไปนะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวฐานเนี่ยน้ำหนักก็เยอะอยู่แล้วแล้วก็บวกกับตัวมีดที่จะเป็นด้ามจับที่เป็นฐานบัวเหมือนกันนะ ก็ค่อนข้างสวยงามนะใบนะเจ็ดนิ้ว ตัวนี้ใบเจ็ดนิ้วนะ บนใบเนี่ยมีคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนะ นะโมพุทธายะนะนะมะอะอุด้านล่างนะครับด้านบนเป็นคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ นะตรงนี้จะเป็นนะมะอะอุครับก็คือจะเป็นหัวใจของพุทธศาสนา นะแล้วก็จะมีเหล็กน้ำพีตรงนี้ด้วย อีกฝั่งจะเป็นยันคนครับตอกนะโมพุทธายะเช่นกันนะยันคนก็จะเห็นในหลายสายนะฮะ ที่เขาใช้ในการทำมีดหมอนะครับตรงนี้ก็มีการเอาอักขระนี้มาใช้ด้วยนะครับ ด้านล่างฐานจะเป็น น่องสิงแบบทรงเครื่องนะฮะ น่องสิงหรือว่าแข้งสิงแบบทรงเครื่องนะ นี่มีหัวใจธาตุด้วยนะครับผมนะอีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็น ที่ระลึกนะงานผูกพัทธสีมาปิดทองตัดหวายลูกนิมิตนะฮะ หนองย่ารำนะหมู่หกนะตำบลร่วมจิตอำเภอท่าปลานะวันที่เก้าพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานี่เองครับนะไม่กี่วัน นะที่ผ่านมาไม่นานนะ ตรงด้านล่างจะเป็นยันผู้ซ้อนนะครับ นะก็นี่คือความสวยงามนะครับของมีดรุ่นนี้เข้าพิธีใหญ่ด้วยนะครับผมก็อนุโมทนาสาธุกับพี่ที่ได้ไปด้วยแล้วกันนะครับจะมีแค่สิบท่านเท่านั้นนะครับที่ได้ไปบูชา นะในวันนั้นเนี่ย ผมนะฮะได้ไปปิดมาที่ไปปิดมาสิบเล่มเนี่ยนะครับผมก็ได้ ทีมงานนะด้านใน ช่วยทำให้ได้มาในราคาที่ไม่เยอะมากนะผมบอกว่าผมจะเอามา ให้กับ เอฟ ซี ในช่องบ้านมีดครูอ๋อนะครับนะซึ่งโชคดีที่เขายังเคยเห็นช่องเราบ้าง <laughs> เขายังเคยเห็นช่อง YouTube เราบ้างอุ้ยป้ายร่วง นะ ก็เลย พอเขาเห็นช่องเราบ้างเนี่ยเขาก็อ๋อโอเคโอเคนะครับเขาก็ชอบดูอยู่ก็เลยได้มานะครับ ในราคาที่ยังพอเอื้อมถึงนะครับคุณผู้ชม นะถ้าไปหน้างานก็อาจจะโดนแพงกว่านี้แต่นี่ก็ทางวัดก็จะได้กำไรอยู่นะครับเล่มนึงก็อยู่ที่ราวๆประมาณจาก น่าจะมีสามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยกว่าสี่ร้อยประมาณนี้ก็ยังโอเคถือว่าทำบุญให้ทางวัดไป นะแต่ตัวผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้อะไรเพราะว่าค่าส่งก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับในชุดนี้แต่ว่าอยากแบ่งปัน นะ อยากแบ่งปันมันก็เหลืออยู่บ้างแหละเหลือประมาณเล่มน่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับน่าจะเหลือประมาณนั้นถ้าหากจะค่าส่งนะดูต้องดูว่าค่าค่าส่งมันจะแพงแค่ไหน เพราะยิ่งเก็บเงินปลายทางเนี่ยก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับนะเล่าความจริงนะครับเล่ากี่รอบก็เหมือนเดิมนะอ่ะ โอเคครับชุด อันนี้จะเป็นชุดเอ่อ เจ็ดนิ้วนะครับผมมีให้บริการสิบเล่มนะครับสำหรับที่เป็นของทางวัดนะครับ นะ ส่วนไซส์ต่อมานะครับคุณผู้ชมอันนี้เจ็ดนิ้วเท่าเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าจะไม่ได้มีการตอกชื่อวัด เพราะว่าเล่มนี้ปลุกเสก โดยการเบิกเนตรนะไม่ได้เข้าพิธีใหญ่ นะ จะจบอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทไซส์เท่ากันนะครับมีการเปลี่ยนในส่วนของอักขระที่อยู่บนใบมีดนะครับอ่ะดูครับ นะด้านบนยังคงเป็นนะโมพุทธายะเหมือนเดิมนะครับ นะ นะ นี่แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นนาคสมพงษ์นะครับหรือว่านาคเกี้ยวยันคนเหมือนเดิมตำแหน่งเดิมเลยนะครับผมจะมีต่างกันก็คือตรงนาคสมพงษ์เท่านั้นนะครับในจุดนี้ อีกฝั่งหนึ่ง นะ ก็จะมีมีดมหามงคลเหล็กน้ำพีฝังลูกนิมิต นะ อันนี้จะเป็นแค่เจ้าวาดปลุกเสกเดียวนะครับปลุกเสกจิตเดียว นะ นี่ ก็เป็นฝีมือผลงานของลุงปอยเหมือนกันนะครับ เนี่ย แต่ ทางร้านลุงปอยนะครับเป็นผู้สร้างขึ้นมานะ อยู่ ร้านจะอยู่ใกล้ๆน้ำพีเลยนะครับผมบ่อน้ำพีเลยนะครับเนี่ย ถ้าไปก็จะเห็นอยู่ที่นั่นนะฮะ อย่างเงี้ยพันหกร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมให้ดูกันก่อนนะเผื่อหลายท่านบอกว่าไม่ได้วอรี่หรือไม่ได้ซีเรียสหรืออาจจะไม่ได้ชอบที่มีชื่อวัดนะอยากเอามา ไว้เองโดยไม่ต้องมีชื่อวัดเผื่อจะเอาเข้าพิธีนั้นพิธีนี้นะของที่วัดที่อาจารย์ตัวเองนับถือนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็ใช้เป็นรุ่นนี้ไปนะครับก็พันหกร้อยบาท อันนี้อยู่ที่ความเอ่อเขาเรียกว่าศรัทธาแล้วก็อยู่ที่ความชอบของตัวบุคคลนะครับนะในส่วนนี้นะใบเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะด้ามจับก็จะเป็น ด้ามหล่อขึ้นมานะหล่อเป็นบัว เหมือนกันนะครับด้านในบัวเนี่ยจะมีองค์คล้ายๆกับ เหมือนเทพนมอยู่นะครับ ลักษณะเหมือนเทพนมอยู่นะโดยรอบเลยอยู่ด้านในบัวนะ ก็จะประมาณนี้เนาะนะสำหรับในรุ่นของเจ็ดนิ้วนะครับ ถ้าเป็นของวัด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งถ้าเป็นของ ทางร้าน ลุงปอยนะที่มีการเบิกเนตร เล่มนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ ต่อมาจะเป็นงานไซส์ขนาดเก้านิ้วครับคุณผู้ชม ตัวใบเก้านิ้วนะครับแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยก็พอรวมๆกันแล้วก็ยาวยาวมาก นะ แต่ผมเอาตลับเมตรมาไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ตลับเมตรผมไม่ได้เอามาไงนะต้องขอโทษด้วยครับ ตัวนี้เนี่ยจะ บูชาที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมเป็นไซส์ขนาดเก้านิ้วเนาะอันนี้ก็เป็นการเบิกเนตรเหมือนกันนะครับ เบิกเนตรแล้วก็ไม่ได้ตีตาวัดนะครับแต่ยังโชคดีว่าชุดนี้เนี่ยนะที่เบิกเนตรนะครับจะมีอยู่ประมาณเก้าเล่มนะครับที่ทางร้านลุงปอยเนี่ยได้นำไปเข้าร่วมพิธีปลุกเสกกับทาง ทางวัดนะ หนองย่าลำนะก็ได้เอาชุดนี้เนี่ยไปร่วมเข้าพิธีด้วยแต่ไม่ได้ตีตาวัดนะครับแล้วก็จะมีการเบิกเบิกเนตรนะฮะ เพราะฉะนั้นในรุ่นนี้เนี่ยก็จะราคาปกติก็คืออยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทผมจะคิดแค่นั้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปบูชามาจากทางวัดอีกทีแต่ว่าอันนี้ได้มาจากลุงปอย นะฮะ ได้มาจากทางร้านลุงปอย เนาะอ่าแล้วในส่วนของแต่ละรุ่นนะจะเป็น ลักษณะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นะครับด้านบนจะเป็นยาพุทธซ้อนนะฮะ นาคสมพงษ์หรือว่านาคเกี้ยวนะคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ครับนะยันคนนาคทรงเครื่องนะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมหามงคลเหล็กน้ำพี นะงานปิดทองฝังลูกนิมิต นะนะโมพุทธายะนะมะอะอุ นะ นะมะอะอุอีกรอบย้ำนะฮะ ย้ำนะครับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ท่องถอยหลังนี่ก็เป็นพระคาถาอีกอันหนึ่งที่เอาไว้แก้คุณไสยได้เช่นกันนะครับผมด้ามจับก็ จะเป็นงานหัวบัวนะฮะ ใบมีดจะมีการผสมแร่น้ำพีเข้าไปนะเพื่อให้เป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นเพราะว่าในแร่น้ำพีเนี่ย มีองค์ประกอบไปด้วย มวลสารเขาเรียกว่าเป็นเทวดาสถิตอยู่แล้วนะฮะมีความเป็นมงคลอยู่แล้ว นะต่อให้ไม่เบิกเนตรเนี่ยก็มีความเป็นมงคลอยู่แล้วแต่นี่มีการเบิกเนตรนะครับผมแล้วก็เอาไปเข้าพิธีมาด้วยนะจะมีแค่เก้าเล่มที่ได้เข้าพิธีนะครับนะเพราะว่าลุงปอยเขาตั้งใจว่าเอาไปร่วมนะร่วมกับทางทางวัดนะเพื่อให้มีความเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นนะครับนะก็จะเป็นทางร้านลุงปอยนำเข้าไปด้วยนะครับ มีเก้าเล่มนะครับ หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ที่ผมมามีแม่ฐานบัวนี่เหลือกี่เล่มเนี่ยมีอยู่แค่กี่เล่มอันนี้ฐานใหญ่เก้านิ้วอะ
อันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก้านิ้วมีมีเท่าไหร่
เก้านิ้วที่เป็นมีดแบบนี้มันหมดมันจะเหลือแต่ฐานกับใบที่เป็นด้ามไม้
อ้าวนี่ไปแล้วเหรอ
ใช่
อ้าว <laughs> โอเคคุณผู้ชมฮะก็
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมอ๋อยังอยู่นะเหลือแค่เหลือชุดเดียว
ยังอยู่ อันไม้ใช่
โอเคเหลือชุดเดียวแล้วแล้วแล้วชุดไม้ก็
เหลือ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว
เหลือเนี่ยเหลือนี้อันนี้เหลือ
โอเคโอเคแต่ฐานไม้บนนู้นไปแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้อยู่
อ๋อโอเคเดี๋ยวให้ลูกลูกค้าดู <laughs> โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับลูกค้าครับก็เนี่ยฮะ จะเป็น งานที่เหลือชุดเดียวแล้ว <laughs> นะอันนี้อัปเดตกันแต่เช้าเลยนะครับเนี่ยนะคุณผู้ชมจะเห็นแต่เช้าเลย นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นงาน อันนี้ให้เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเอาฐานไม้มาให้ดู เดี๋ยวลองดูอีกชุดหนึ่งที่เป็นฐานไม้ครับคุณผู้ชม อันนี้ จะจะเป็นเล่มที่ยังพร้อมส่งครับ นะเพราะอีกเล่มหนึ่งที่เป็นฐานไม้เนี่ย พี่พยัคฆ์น่าจะปิดไปเป็นที่เรียบร้อย นะ ซึ่งก็ดีนะครับทั้งสองชุดนี้ที่เป็นฐานไม้เนี่ยก็ได้เข้าร่วมพิธีใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ตีตาวัดนะครับเพราะว่าเอาไปร่วมเฉยๆเนี่ยเอาไปร่วมให้ทางวัดช่วยปลุกเสกให้ นะ แล้วก็มีพิธีการเบิกเนตรเบื้องต้นมีการเบิกเนตรก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปร่วมพิธีใหญ่อีกทีหนึ่งเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ถือว่า เอ่อเป็นมงคลนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ไซส์ขนาดใบมีดไซส์ใหญ่สุดนะครับตัวนี้ ราคาเท่าไหร่นะแม่ชุดเนี้ย เนี่ย สองพันห้าร้อยใช่ไหมชุดฐานไม้ใช่ไหม เนี่ยนะชุดใหญ่สุดนะสิบสองนิ้วใช่ไหมใบโอเคครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับตัวชุดใหญ่สุดนะ เมื่อกี้แค่เก้านิ้วนะใบอ่ะอันนี้ใบใหญ่สุดเลยสิบสองนิ้วนะครับ สิบสองนิ้วใหญ่สุดนะเมื่อกี้เก้านิ้ว หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ว่าชุดนี้ก็จะ สองพันห้าร้อย นะของคุณพี่พยัคฆ์ได้ไปก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะๆนะครับเพราะว่าถ้าปกติแล้วไปบูชาในช่วงเวลาปกติเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ที่เข้าพิธีใหญ่นะครับนะแต่พอจังหวะเหมาะนะครับมีพิธีใหญ่พอดี นะได้เข้าร่วมเหมาะเลยด้ามไม้ก็จะสวยมากแบบนี้นะ ด้ามไม้สวยมาก นะนี่ แบบนี้ครับใบสิบสองนิ้วนะ ไปพร้อมฐานเลยนะครับยกไปพร้อมฐานเลยฐานไม้ก็จะมี ลวดลายด้วยนะครับนี่นะเป็นการเลเซอร์เข้าไป เนี่ยมีดมหามงคลเหล็กน้ำพีนะตัดหวายลูกนิมิตนะเป็นมีดตัดหวายนะ ก็อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มี ตอกตาวัดนะครับ หลายท่านที่บูชาไปเนี่ยคุณผู้ชมบางคนไม่ได้ชอบให้ตอกตาวัดนะครับเพราะว่าเขามีครูบาอาจารย์ของเขาที่ ที่เขานับถืออยู่แล้วแต่อยากให้ครูบาอาจารย์ปลุกเสกแต่อยากได้มีดตัดหวายอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะไม่อยากให้ตอกตาวัดซึ่งนี่ก็จะตอบโจทย์ให้กับบุคคลท่านที่ชอบแบบนั้นนะครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่นะครับร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับ นะศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่นะครับผม อ่ะก็สำหรับในส่วนของมีดตัดหวายน่าจะมีคร่าวๆประมาณนี้เนาะส่วนชุดมังกร ไปซะแล้วนะครับไปกับคุณพี่สาธิตแล้วแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นชุดพญานาคก็ไปกับคุณพี่พยัคฆ์แล้วนะฮะค่อนข้างหนักเนาะ องค์ใหญ่ค่อนข้างหนักมากๆนะฮะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ แล้วก็ที่มาถึงตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะอนุโมทนาสาธุอันนี้เป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับ ให้ดูช่วงท้ายๆเพราะว่าอยากให้พี่ที่เป็น เอฟ ซี จริงๆได้นะครับ ตอนนี้คือคนที่เป็นขาจรน่าจะออกหมดแล้วนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้ครับอายุวัฒนะมงคลนะครับของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนาะ นะ ไม้ก็เป็นไม้โบราณเสาศาลานะฮะ นี่ มีการตอกโค้ดตัวเลข ชัดเจนนะครับผม นะยันนะซ่อนหัว นะมีโค้ด ลายเซ็นนะครับรับประกันแท้ให้นะครับไม่ต้องห่วงสบายใจได้อายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยปี นะด้านบนจะเป็นยันของหลวงปู่เทศนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปแยกอีกทีแล้วกันถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมที่มันจะเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ เล่มนี้เนี่ยค่อนข้างดูเข้มขลังเลยนะครับเพราะว่าดูเก่าแล้วก็ดู มีความแบบโบราณเลยนะในส่วนของเล่มนี้เนี่ยนะ ปิดจบเนี่ยน่าจะ สี่พัน นะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่ง เป็นเล่ม แปดพัน บาทนะครับ นะ นี่ แปดพัน บาทนะครับแล้วนี่คือเจ้าของเดิม <laughs> เจ้าของเดิม นะอ่ะ ไปปิดมาปีหกหนึ่งนะครับอยู่กับซองแบบนี้เลย นะเป็นรุ่นทรงปลาหมอเล่ม แปดพัน นะครับอันนี้สมบูรณ์ครบถ้วนมีซองให้อะไรให้เจ้าของเดิมยังมีเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับเพราะว่า ตอนปิดมานะเขียนชื่อไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ มีการจานมือตรงนี้นะครับเนี่ยหลวงพ่อจานเองนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันบริเวณตรงนี้จะมีการเขียนลงไปนะครับแล้วก็ บริเวณตรงฝักจะมีการจานด้วยหมึกสีทองนะ ไม้เสาศาลานะครับ ด้ามจำปีทรงปลาหมอใหญ่นะครับ นี่ แปดพัน นะครับคุณผู้ชมลองดูซะก่อน นะโค้ดอยู่ด้านบนแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็นยันน่องสิงทรงเครื่องนะฮะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ครับ ทำน้ำมนต์ได้แน่นอนเล่มนี้ เพราะว่ามีพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์กำกับนะครับแถมพระคาถาที่ใช้เนี่ยเป็นโค้ดจระเข้ด้วย นะฮะโค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ดจระเข้ นะซึ่งจำนวนการสร้างเนี่ยมีไม่เยอะมาก นะจำนวนการสร้างมีไม่เยอะมากแล้วก็จำนวนการหมุนเวียนในตลาดเนี่ยค่อนข้างน้อยนะผมว่าผมน่าจะเจ๋งมากๆแล้วที่ได้มาสองเล่มนะครับ ได้มาสองเล่มแต่ตอนนี้เหลือเล่มเดียวนะครับเล่มก่อนหน้าไปแล้วนะฮะ เล่มนี้จบราคาที่ แปดพัน บาทนะครับสำหรับมีดทรงปลาหมอนะครับ ครบองค์ประกอบเนาะนะในรุ่นนี้บอกแล้วว่า เอ่อเป็นมีดหมอของหลวงพ่อพัดนะครับเอ๊ะเมื่อกี้จับแล้วเหมือนจะ อ๋อนี่เหมือนจะนิดนึงนะครับขยับนิดนึงนะแต่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเสียหรือว่าพังนะครับคุณผู้ชมปกติดีนะ เออไม่ใช่นี่หว่า อ๋อเวลาใส่อย่างนี้มันขยับอยู่ในในปลอกด้านในเนาะนะฮะกดลงมาก่อนนะครับถึงจะแน่นนะปึ๊บนี่แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้กันถลอกนะโอ้ดูแลดีมากเจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะซองตอนแรกคิดว่าจะเยินเยินนะแต่จริงๆแล้วโอ้โหดูแลดีมากเลย ข้างในสมบูรณ์มากเลยครับทั้งมีดทั้งอะไรต่างๆดูไม่ค่อยมีริ้วรอยเท่าไหร่นะครับจะเห็นรอยจานชัดมากสงสัยจะเก็บอยู่ในซองนี้ตลอดเลย นะครับ อ่ะแปดพันนะครับสำหรับมีดหมอทรงปลาหมอนะครับมีหนึ่งเล่มถ้วน ก็ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันคุณผู้ชม นะถ้าชอบถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube บ้านมีดครูอ๋อด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมพบใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ